ภาษาชวาในภาษาไทย บริเวณที่อยู่อาศัยของชาวชวาในปัจจุบัน ชาวชวาเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในอินโดนีเซีย มีถิ่นฐานอยู่บนเกาะชวา ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างกลุ่มเกาะจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบ เกาะที่ประกอบเป็นประเทศอินโดนีเซียในปัจจุบัน เกาะชวามีขนาดพื้นที่ประมาณ หกแสน ตารางกิโลเมตร คิดเป็นร้อยละเจ็ดของพื้นที่ทั้งประเทศ แต่กลับมีประชากรอยู่อาศัยมากกว่าร้อยละเจ็ดสิบของจำนวนประชากรทั้งหมด ชวาตั้งอยู่ในแนวภูเขาไฟยุคโบราณในส่วนที่เรียกว่าส่วนโค้งซุนดาบันดา ความสัมพันธ์ระหว่างชวากับไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันโดยเฉพาะด้านภาษา ภาษาชวาเข้ามามีบทบาทในภาษาไทยโดยการถ่ายทอดทางวรรณกรรมและดนตรีเป็นสำคัญ คนไทยมีความสัมพันธ์กับชาวชวามาตั้งแต่สมัยสุโขทัยเป็นราชธานี เป็นความสัมพันธ์กันในเชิงค้าขาย มีการค้นพบถ้วยชามสังคโลกของสุโขทัยในดินแดนชวา ซึ่งคงอยู่ในลักษณะสมบูรณ์ ชาวชวารู้จักสินค้าไทยโดยผ่านคนกลางคือพ่อค้าญี่ปุ่นและฮอลันดา และในสมัยอยุธยานั้น ชาวชวาก็ได้เข้ามาอาศัยอยู่ในพระนครแล้วตั้งแต่สมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ในสมัยอยุธยาตอนปลายได้กล่าวถึงอิทธิพลของพงศาวดารชวาที่มีบทบาทในวรรณกรรมไทยจนทำให้ภาษาชวามีบทบาทในไทยด้วยว่ารัชกาลพระเจ้าบรมโกศด้วยรัชกาลนี้มีพระราชธิดาที่ทรงเป็นกวีสองพระองค์มีข้าหลวงเป็นชาวชวาได้เล่าพงศาวดารอิเหนาขึ้นเป็นบทละครเจ้าฟ้ากุณฑลทรงพระนิพนธ์เรื่องดาหลัง เจ้าฟ้ามงกุฎทรงพระนิพนธ์เรื่องอิเหนา โดยเฉพาะเรื่องอิเหนาเล็กได้แสดงเป็นละครในได้รับความนิยมมาก แม้ในงานสมโภชพระพุทธบาทในรัชกาลพระเจ้าบรมโกศนั่นเองก็มีละครในแสดงเรื่องอิเหนา ตอนพาบุษบาไปไว้ในถ้ำ ข้อมูลเรื่องอิเหนาที่มีที่มาจากชวาอันเป็นต้นเค้าของภาษาชวาในไทยนั้นได้มีการนำเสนอไว้สองทางคือ อิเหนาในประวัติศาสตร์และอิเหนาในนิทาน จากการปฏิสัมพันธ์ระหว่างไทยกับชวา
ได้หายไปตัว
ในหลายยุคหลายสมัยและหลายๆด้านนี้ทำให้มีการถ่ายทอดวัฒนธรรมทางภาษาให้แก่กัน ในส่วนของอิทธิพลภาษาชวาในภาษาไทยที่มีหลักฐานเห็นได้ชัดคือจากวรรณคดีเรื่องอิเหนาและดาหลัง ซึ่งเป็นวรรณคดีที่เป็นที่รู้จักกันอย่างดีในหมู่ชนชาวไทย ภาษาชวาจากดาหลังและอิเหนา และจากความสัมพันธ์ด้านอื่นๆ จึงมีบทบาทในการใช้ภาษาไทย จนพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้เก็บคำเหล่านั้นบันทึกไว้ ตัวอย่างคำยืมภาษาชวาที่ปรากฏในพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แบ่งออกเป็นหมวดต่างๆ ได้แก่ คำนาม คำกริยา และคำวิเศษณ์ นอกจากนี้ยังมีตัวอย่างคำยืมภาษาชวาที่ไม่ปรากฏในพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถาน ได้แก่คำว่า กะละหนา ปันหยี และมะนาโปะ